กุ้งอบขนมจีน ดูดิ ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นเนาะ คือตอนนั้นกบซื้อขนมจีนอบแห้งนะคะ มาจากเพื่อนเนาะที่เรียนด้วยกัน ทีนี้ก็โหวตให้พี่ๆช่วยกันแนะนำว่า จะทำอะไรดี ก็มีพี่ท่านหนึ่งแนะนำมาว่าลองทำกุ้งอบขนมจีนดู แต่ช่วงนั้นทำขนมจีนบ่อยแล้วไง เบื่อก็เลยเว้นวรรคสักแป๊บหนึ่ง ลักษณะของกุ้งอบขนมจีนของกบเนี่ยจะทำสไตล์ร้านอาหารนะคะ ก็เราก็จะมีตัวพริกหอมนะคะ เป็นส่วนประกอบด้วยกับเหล้าจีน ขั้นตอนการทำกบก็จะปอกเปลือกผ่าหลังกุ้งก่อน พักไว้นะ แช่เจ้าเส้นขนมจีนประมาณสิบนาทีให้นิ่ม พักไว้ แล้วก็ไปจัดการเตรียมเครื่องผัดก็จะมีหมูสามชั้นนะ ชิ้นขนาดนี้นะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ กระเทียม รากผักชีขูดไว้ ขิงแก่นะคะ แล้วกบก็จะมีเจ้าตัวพริกหอมเนี่ยเพิ่มไปหนึ่งช้อนชา มันจะทำให้กลิ่นและรสของเราเนี่ยเหมือนภัตตาคารอาหารจีนเลย แถวบ้านกบมีขายถุงละสิบบาท โอเค ก็ใช้แค่ช้อนชาเดียวแหละ เสร็จแล้วก็เอาตั้งกระทะนะคะ เอาพวกเนี้ยลงไปคั่ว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 ให้หอม เติมน้ำเปล่าใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว เหล้าจีนนะ แล้วก็ชิมรสให้รสจัดนิดนึง เจ้มจ้นหน่อยนึงนะ พอแล้วก็ปิดฝา เอ่อ พอนั้นเสร็จ เราก็จะใส่เส้นขนมจีนที่เราเสด็จน้ำไว้เนี่ยลงไป คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน พอคลุกเข้ากันเสร็จนะ ปิดฝาอบประมาณสามนาที เปิดฝาใส่ขึ้นช่าย ใส่กุ้ง ปิดฝาอบต่ออีกประมาณสามนาทีนะคะ ก็จะได้ตามที่เห็นนี้ สิ่งที่กบอยากลองคือ รสชาติของขนมจีนสดนี่ ว่ามันจะเข้ากับการอบวุ้นเส้นไหม ไม่เอาอบอบกุ้ง ไม่ผิด ชิมนะ หอมมากเลย อืม กลิ่นดี พริกหอมมาทำให้กลิ่นมันดีมาก อืม อืม อร่อยนะ เส้นขนมจีนสดมันจะไม่ เส้นขนมจีนอบแห้ง เส้นขนมจีนอบแห้ง มันจะไม่ ไม่เละออกมาเลยเหมือนวุ้นเส้นนะคะ มันก็จะมีความหนึบหนับเด้งดึงเหมือนเหมือนวุ้นเส้นเกรดดีๆอ่ะ วุ้นเส้นยี่ห้อเกรดดีๆอ่ะ ก็จะมีความเด้งดึงใช่ไหม นี่ก็มีความเด้งดึงเหมือนกัน แต่จะไม่นิ่มเท่านะคะ รสชาติที่ได้เนี่ย ถือว่าอร่อยเลยนะ ถือว่าอร่อยเลยนะ โดยเฉพาะจุ้นเนี่ย ต้องอร่อยมากๆแน่ๆเลย เดี๋ยวก็จะชิมจุ้นให้ดู จานนี้อร่อย ทำเองง่ายๆที่บ้านเลยนะ เหมือนภัตตาคารอาหารจีนเลย